จุดประสงค์ของการทดลอง 1. บอกขั้นตอนการทำอิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่ที่เป็นกลางมีประจุไฟฟ้า 2. อธิบายการเหนี่ยวนำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่ที่เป็นกลางให้มีประจุไฟฟ้า อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง 1. อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะ 1 อัน 2. ผ้าสักหลาด 1 ผืน 3. แผ่นเปอร์สเปกขนาด 15 เซนติเมตร 1 อัน 4. แผ่น PVC ขนาด 15 เซนติเมตร 1 อัน
แบ่งการทดลองเป็นสองตอน การทดลองตอนที่หนึ่ง การทำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่มีประจุลบ การทดลองตอนที่สอง การทำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่มีประจุบวก การทดลองตอนที่หนึ่ง การทำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่มีประจุลบ นำผ้าสักหลาดถูกับแผ่นเปอร์สเปกและนำมาวางใกล้ๆกับอิเล็กโทรสโคป นำนิ้วมาแตะจานโลหะเพื่อต่อสายดิน นำนิ้วออกห่างจากจานโลหะ นำแผ่นเปอร์สเปกออกห่างจากจานโลหะ
สรุปผลการทดลอง อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่เป็นกลาง เมื่อนำผ้าสักหลาดถูกับแผ่นเปอร์สเปกและนำมาวางใกล้ๆกับจานโลหะ แผ่นเปอร์สเปกจะเกิดการเหนี่ยวนำ เมื่อนำนิ้วมือสัมผัสกับแผ่นโลหะ จะมีการถ่ายเทประจุ ประจุลบจากดินเคลื่อนที่มายังอิเล็กโทรสโคป ถ้านำเอาแท่งประจุบวกออก อิเล็กโทรสโคปจะมีประจุลบ ทำให้อิเล็กโทรสโคปโลหะคู่กางออก
การทดลองตอนที่สอง การทำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่มีประจุบวก นำผ้าสักหลาดถูกับแผ่น PVC และนำไปวางใกล้ๆกับอิเล็กโทรสโคป นำนิ้วมาแตะจานโลหะเพื่อต่อสายดิน นำนิ้วออกห่างจากจานโลหะ นำแผ่น PVC ออกจากจานโลหะ
สรุปผลการทดลอง อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่เดิมเป็นกลาง เมื่อนำผ้าสักหลาดถูกับแผ่น PVC และนำมาวางใกล้ๆจานโลหะ แผ่น PVC จะเกิดการเหนี่ยวนำ เมื่อนำนิ้วมือสัมผัสกับแผ่นโลหะ จะมีการถ่ายเทประจุ โดยประจุลบจะเคลื่อนที่จากอิเล็กโทรสโคปลงไปในสายดิน ถ้านำเอาแท่งประจุลบออก อิเล็กโทรสโคปจะมีประจุเป็นบวก ทำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่กางออก